สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลัคนาราศีตุลเดือนนี้มีโชคครับ ดีเรื่องงานได้งานได้ตำแหน่ง จะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย จะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนาย พร้อมเพลย์ <laughs> มีให้ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม นะครับ หรือ คิว อาร์ Code สแกนได้เลยนะ เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech เฟอร์นิเจอร์จุกจิกไม่กิ๊กก๊อก แบรนด์หิ้งพระติดผนังขายดีอันดับหนึ่งใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีของทางแบรนด์จะเป็นหิ้งพระติดผนัง หน้าบานเลื่อน ตู้พระหน้าบานเลื่อน ดีไซน์เป็นตู้พระกั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระ จัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุด สามสิบ กิโลกรัม ปิดผิวด้วย พี วี ซี เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ มีความหนาแน่นมาก แข็งแรงเป็นพิเศษ จุดขายก็หน้าบานเลื่อนก็เหมือนตู้ปิดได้นะ กันฝุ่น ใช่ไหมอ่า ดูดี แล้วก็กั้นสายตาในยามจำเป็น เดี๋ยวนี้คอนโดก็ติดหิ้งพระกัน ใช่ไหม ติดตรงไหน หัวเตียงบ้าง แล้วเป็นไง เวลาส่วนตัวก็เขิน ก็ต้องหันพระเข้าผนัง <laughs> นี่ ก็เอา เอาตู้เนี่ยแหละ ปิดดูดีสวยงามนะครับ สอบถามสั่งซื้อได้ ไลน์ at Fastech ครับ Shopee Lazada Knock Knock พิเศษสำหรับ ไลน์ at Fastech นะ เข้าไปใน ไลน์ แอด แล้วบอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งนะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ Fastech ครับ หิ้งพระมูนิมอล ลัคนาราศีตุลนะ โอ้โห ดาวเรียงตัวกัน สวยงาม พึบพับพึบพับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปทีละดวงไปทีละดาว เริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์สำคัญ ดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของท่าน ลัคนาราศีตุลดาวเจ้าเรือน ก็คือดาวศุกร์ ฉะนั้น ดาวศุกร์คือตัวท่าน ดาวพระศุกร์ย้าย สองสิงหาคมครับ ต้นเดือนเลย ย้ายเข้าเรือนไหน ย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ พบลาภะ โชคลาภ ความสำเร็จ ตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่สำเร็จ ไปอยู่ตำแหน่งที่มีโชค ก็ต้องถ่ายดีสถานเดียว นะ แล้วดูแนวโน้มเนี่ย เดือนกรกฎาที่ผ่านมา จนกระทั่งเดือนสิงหา สิ่งที่ท่านโชคดีสิ่งที่ท่านได้ก็คือความสำเร็จในเรื่องกิจการการงานของท่าน น้องๆนักเรียนนักศึกษา ก็สามารถสอบทำคะแนนได้ดีเนี่ย การทำงานสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ หรือข้าราชการ ก็ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้ตำแหน่ง เลื่อนขั้น บางคนอาจจะได้เป็นแบบเครื่องราชแบบนี้ก็ได้ ผู้ที่ทำงานเป็นพนักงานประจำเอกชนก็ดูดีไม่แพ้กันเอาเป็นว่าดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในเรือนโชคลาภเนี่ยสวยงาม แล้วดาวโชคลาภคือดาวอาทิตย์ก็เป็นไง เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนการงานยิ่งใหญ่สวยงาม ดาวประจำตัวเข้าเรือนโชคลาภเนี่ยถือว่า เป็นจังหวะเดือนที่แฮปปี้ที่สุด อันนี้ชาวลัคนาราศีตุลนะ ดูดีเลยทีเดียวแหละ ชัดเจนและสวยงามแต่ มันก็แฝง ไปด้วยปัญหาเหมือนกันนะไม่ได้มาอวยอย่างเดียว ช่องนี้นี่ดีบอกดีร้ายบอกร้าย คือดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์อ่ะมันเป็นเล็งกับดาวเสาร์ ผมตีความแบบนี้นะ ท่านที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับภารกิจมอบหมาย แล้วต้องมีผู้ช่วยมีลูกน้องมีบุตรบริวาร คอยมาช่วยเหลืองานเนี่ยอันเนี้ยอาจจะเป็นปัญหา ทำคนเดียวง่ายกว่า พอต้องคมคุมคนเยอะๆเป็นไง มากคนก็มากความ อาจจะเกิดความอึดอัด บ้าง นะ แต่ขอให้รู้ไว้ นะแต่ขอให้รู้ไว้ ว่ามันอาจจะเกิดความอึดอัดคับข้องใจหรือเคมีไม่ตรงกัน แต่เราก็ยังอยู่ในสถานะที่ดีกว่าเหนือกว่า หรือท่านที่มีครอบครัว อาจจะต้อง เขาเรียกว่าดูแลในเรื่องของบุตรหลานให้ดี บางคนเนี่ยโชคดีได้ตำแหน่ง แต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย เปลี่ยนที่ทำงานไปดูแลสาขานู้นไปดูแลสาขานี้หรืออย่างเงี้ยบางทีอาจจะต้อง เหินห่างกับบุตรบริวารอะไรลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะจังหวะเนี้ยสองสิงหา แต่น้ำหนักของความดีงามน้ำหนักของความโชคดีมันมีมากกว่ามันมีเยอะครับนะ มันต้องแลก ถ้ากรณีที่ท่านเจอเหตุการณ์ประเภทว่าโอ้โหลูกน้องมันดื้อเหลือเกิน มีลูกน้องก็ ทำไมมันช่าง <laughs> กากันกับเราอย่างนี้ ท่านต้องพิจารณาและเอาข้อดีของเขามาใช้ บางครั้ง เคมีมันอาจไม่ตรงกัน แต่เราเอาส่วนดีของเขามา แล้วก็มา balance กับสิ่งที่เรามี มันก็สามารถร่วมงานกันได้อย่างโอเคและราบรื่น ปัญหามันจะเกิดแค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นั่นแหละ ไม่เยอะไม่เยอะ ผ่านครึ่งเดือนหลังเนี่ย ทุกอย่างจะราบรื่นเองนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีตัวช่วย อันนี้คือดวงแรก เอาเป็นว่าสบายใจได้ ดาวประจำตัวอยู่ในเรือนโชคลาภอยู่ในเรือนของความสำเร็จ หนึ่งปี มีหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งปีมีหนึ่งรอบเท่านั้นในเดือนสิงหาคมนี้ ขอให้ใช้โอกาสดีนี้ให้คุ้มค่า ถัดมาดาวพระเกตนะมาและส่งเสริม ดาวพระเกต ก็มาโยกหน้าดวงชะตา ดาวพระเกตนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา เห็นไหมโยกกับลัคนาท่านตรีโกณกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวท่าน เรียกว่ามันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีสิ่งที่เรียกว่า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยมันเข้ามาช่วยเหลือท่านด้วย ไม่ธรรมดา ตรงนี้ดาวพระเกตเนี่ยส่งผลดีต่อดวงชะตานะโยกหน้าเนี่ยสวยงาม พูดง่ายมันส่งเสริมเรื่องโชคลาภด้วยซ้ำ และโชคลาภเอาเงี้ยถ้าเกิดใครสายมู สายเสี่ยงโชคอะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยสวยเลย เพราะดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในเรือนโชคลาภ เห็นไหม ดาวพระเกตก็โยกหน้าแถมตรีโกณถึง ดาวศุกร์ตรงๆมันก็เกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภที่ได้จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันนี้ก็ ตีความได้เหมือนกัน นะครับงั้นพระเกตมาอยู่เนี่ยโอเคเลยแล้วมาอยู่ทีเนี่ยสองเดือนเลยนะ จังหวะสวยงามนะครับจังหวะนี้สวยงาม ถัดมา ตัวจบ จบแท้จบจริง นั่นคือดาวพระอาทิตย์ครับดาวเจ้าเรือนโชคลาภมาเป็นเกษตรอันนี้จบ สวยเลย นะตัวเอง ดาวตัวเองไปอยู่ในเรือนลาภะ ดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ด้วย แล้วดาวอาทิตย์ดาวศุกร์เนี่ยคู่สมพล ส่งเสริม อาทิตย์เนี่ยเกียรติยศศักดิ์ศรีดาวศุกร์คือเงินทองของมีค่า รวมกันก็คือความหมายดี แล้วดาวอาทิตย์เมื่อเข้ามาก็จะส่งผลให้ดาวเสาร์เนี่ย จากที่มันมีเขาเรียกว่าด้านดีด้านร้ายใช่ไหม ดาวเสาร์เนี่ย ก็จะส่งแต่ด้านดีเข้ามาหา เพราะอะไร เพราะดาวอาทิตย์เล็งที่ดาวเสาร์ ทำให้ดาวเสาร์เพ็ญ เพ็ญคืออะไร อ่ะ ยกตัวอย่างพระจันทร์เพ็ญ เราก็เห็นพระจันทร์เต็มดวง ถูกไหม พระจันทร์ที่เราเห็นเนี่ยมันด้านเดียวคือด้านหน้า แสงจันทร์เพ็ญสวยงามเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย พระจันทร์เต็มดวงอ่ะ มันคือด้านเดียว ด้านที่หันหน้าเข้าหาโลก อีกด้านหนึ่งที่อยู่ข้างหลังอ่ะเราไม่เห็น มันมืด เฉกเช่นเดียวกัน ดาวทุกดวงมีข้อดีข้อเสีย มีด้านมืดด้านสว่าง ดาวเสาร์เองก็มีทั้งด้านมืดด้านสว่าง แต่เมื่อดาวอาทิตย์เข้ามาเนี่ย มันจะทำให้เขาหันด้านสว่างมาหา ข้อดีของดาวเสาร์คืออะไร รอบคอบ ละเอียด พิถีพิถัน ตั้งอกตั้งใจ มุ่งมั่น เอาจริงเอาจัง ด้านเสียก็มี เครียด อึดอัด คับข้องใจ หนัก ช้า มองโลกในแง่ร้าย แต่เมื่อดาวอาทิตย์มาเขาจะส่งผลดี ก็คือด้านดีเข้ามาหา แล้วมันก็อยู่ในเรือนโชคลาภ ฉะนั้นโชคลาภของท่านที่ได้มา ก็จะได้ได้มาด้วยความหนักแน่นจริงจัง ถูกไหม ได้มาด้วยความที่เขาเรียกว่าถูกต้องละเอียดรอบคอบ เช็คแล้วไม่มีผิดพลาด ไม่ใช่โชคดีนะ ไม่ใช่โชคดี แล้วปรากฏว่ามันเสียหายที่หลังอะไรลักษณะแบบนี้ อันนี้คือได้มาแบบได้มาจริง ได้มาชัวร์ อาจจะเขาเรียกว่าติดขัดในช่วงแรก ใช่ไหม เพราะดาวเสาร์มันเป็นดาวที่แบบช้าและจำกัด แต่พอมันดีเนี่ยมันดีเลย มันชัวร์เลยนะ ก็คือ slow but sure สำหรับดาวเสาร์ นี่คือส่งผลดี และแน่นอนครับ เมื่อดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาเป็นเกษตรเนี่ย ในเรือนลาภะโชคลาภก็เต็มๆ ฉะนั้นเดือนสิงหาคมนี้ ชัดเจนที่สุด ก็คือเรื่องโชคลาภความสำเร็จ ใครคือผมอยากจะให้ทุกคนเน้นไปที่ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมด้วยตัวของท่านเอง มากกว่าที่จะมารุ้นในเรื่องของถูกหวยรวยเบอร์ เข้าใจไหม แต่ถามว่ามันมีโอกาสไหม มันมี ลุ้นได้ไหม ลุ้นได้ ลุ้นเต็มตัวเลย แต่ไม่ใช่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ <laughs> แล้วเอาเงินไปทุ่มกับการเสี่ยงโชคหรือการลงทุน การเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ซื้ออะไรทุนต่างๆอะไรอย่างเงี้ย และเอาเงินทั้งหมดไปลงเนี่ย ก็ใจเย็นก่อนนะโยมนะ ใจเย็นก่อนเออแต่เรื่องความสำเร็จที่มาจากตัวเราเองหน้าที่การงานอันเนี้ยมันชัดเจน เข้าใจไหม เรื่องสลากเรื่องรางวัลอะไรพวกเนี้ย เราก็ลงทุนพอประมาณเอาแบบน้ำจิ้มสนุกสนาน อย่าไปจริงจังอย่าไปทุ่มมาก แต่โอกาสได้มีไหมมีครับ ถือว่าดวงดี นะถือว่าดวงดี ก็เดือนนี้ลุ้นได้เสี่ยงโชคได้ แต่อยากให้ใช้โควต้าเข้าใจไหมอยากได้อยากจะให้ใช้โควต้าของดวงดีอ่ะให้มันคุ้ม อย่างเช่นเนี่ยแล้วเราอยากจะได้งานความสำเร็จอะไรเงี้ยบางทีเราไปถูกถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่อ่ะ บางทีอ่ะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งอ่ะมันอาจจะเลขท้ายเลขสามตัวมันได้นิดๆหน่อยๆอ่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวก็ลืมเดี๋ยวก็ใช้หมด แต่ถ้าคุณได้โชคลาภจากการ ความสำเร็จในหน้าที่การงานเนี่ย มันเป็นไง มันอยู่ยั้งยืนยงมันอยู่ยาว เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินเดือนขึ้นเนี่ยโหมันกินไปอีกกี่ปีถูกไหม ขอให้มองตรงนี้ไว้นะจ๊ะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลแต่โอเคมากแล้ว อันเนี้ยก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งโชคลาภของท่านแล้วกัน นะจ๊ะ สุดท้ายดาวศุกร์ ยี่สิบเจ็ดสิงหา เอ้ยโทษทีมันต้องมีดาวอังคารก่อนนี่ ดาวอังคารย้ายเข้าภพสุภะนี่ที่ผ่านมาเป็นไงดาวอังคารตกมรณะ การเงินโอ้โหใช้จ่าย ตอนนี้ย้ายเข้าภพสุภะยี่สิบหกสิงหาอันนี้โอเคแล้ว นะครับอันนี้โอเคแล้วดาวการเงินไปอยู่ในภพสุภะ สุภะแปลว่างอกงามสุภะแปลว่าเจริญก้าวหน้า การเงินก้าวหน้าอ่า การเงินก้าวหน้าดีไหมดีนะนี่ก็ดีชัดเจนแถมยังเล็งกับดาวพระเกตอีก เนี่ยเห็นไหม ดาวพระเกตก็ส่องลงไปเนี่ยส่องไปที่ดาวการเงินของท่าน ก็ไปกระตุ้นเรื่องเงินให้ดียิ่งขึ้น ดาวเกตคืออะไรวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม ก็ไปกระตุ้นดาวการเงินของท่านให้ดูดีแล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุลมไปอยู่ในราศีมิถุนธาตุลมมันถูกธาตุ มันก็แปลว่าการเงินของท่านเนี่ย มาไว มาแบบไม่ทันตั้งตัวและดาวเกตมันก็เข้ามาเสริมในเรื่องของปาฏิหาริย์ มาแบบไม่คาดฝัน มาแบบจริงจังเลย ถูกไหมเพราะเนี่ยตัวเองกับโชคลาภก็สวยงามอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะ ดูดี นะครับการเงินก็ตามมาติดๆ ปลายเดือนหน่อย นะแต่ก็ถือว่าสุดยอด สุดท้ายครับดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวก็เดินเร็วนะเดือนนี้เห็นไหมต้นเดือนวันที่สองเนี่ยเข้าราศีสิงห์ยี่สิบเจ็ดสิงหาเข้าราศีกันย์ ภพวินาศอย่าเพิ่งตกใจ มันไม่ได้แปลว่าการเงินเสียหาย ดาวศุกร์ดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศแปลว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการคิดอ่านวางแผน เพราะดาวศุกร์เนี่ยเข้าบ้านใครเข้าบ้านดาวพุธ ดาวพุธตอนนี้อยู่ไหนอยู่ในเรือนการงาน แล้วถูกธาตุด้วย ฉะนั้น ช่วงนี้ ปลายเดือนจะเป็นช่วงคิดอ่านวางแผนในเรื่องงานที่จะทำให้งานของท่านดูดีก้าวหน้าในสเต็ปต่อไปในเดือนถัดไป เห็นไหมตัวเองอยู่ภพวินาศวินาศมันก็แปลว่าวางแผนก็ได้มันไม่ได้แปลว่าเสียหายเพราะดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ ถือว่าอยู่บ้านดาวพุธ บ้านของคู่ธาตุ ส่วนดาวพุธไปแสดงฤทธิ์แสดงเดชในเรือนการงาน ถูกธาตุด้วย ฉะนั้นเนี่ยวินาศแปลว่าวางแผนวางแผนเรื่องอะไร ก็ไปอยู่ในเรือนการงานก็ต้องวางแผนเรื่องงานเป็นคิดอ่านในการทำสเต็ปต่อไป ฉะนั้นจังหวะงานดีจังหวะโชคลาภดีตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนนะพอปลายเดือนนะบางทีมันก็ต้องมีการ คิดอ่านวางแผนปรับเปลี่ยนเพื่อให้เดือนถัดไปเนี่ย มันผลงานมันคงที่หรือมีผลงานที่มันดีงอกเงยเพิ่มขึ้นไปอีก สำหรับชาวลัคนาราศีตุลฉะนั้นเดือนนี้เดือนแห่งความโชคเดือนแห่งความสำเร็จ สำเร็จในเรื่องโชคลาภสำเร็จในเรื่องการงานสำเร็จในเรื่องตัวตนของท่าน อย่างชัดเจนแล้วดูดิดาวเรียงตัวกันเป็นไงโอ้โห สวยงาม นะสวยงาม แล้ววันที่สามสิบเอ็ดสิงหามีพิเศษด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยดาวพระจันทร์ดาวการงานก็เป็นเกษตร แล้วจันทร์กับพุธเนี่ยจันทร์โฉมตรูกับพุธนงเยาว์ การงานของท่านจะดูดีมั่นคงและราบรื่น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตำแหน่งนี้สวยมากเลยเนี่ยคู่มิตรเนี่ย นะ ดาวเข้าสู่ตำแหน่งดีเริ่มจะเข้าสู่ตำแหน่งดีกันหมดแล้วครบทุกดวง นะครับ ยกเว้นพฤหัสเนี่ยไม่ต้องไปวะไม่ต้องไปซีเรียสกับเขา เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเข้าภพมรณะก็จริงนะแต่ภพมรณะใครเป็นดาวเจ้าเรือน ดาวศุกร์ ก็ดาวประจำตัวท่านนี่แหละ ฉะนั้นคนที่ดาวพฤหัสตกภพมรณะเนี่ยราศีไหน เบาสุดก็คือราศีตุล ในเรื่องเสียหาย ในเรื่องร้าย โอเคไหม อ่าอันนี้มันมีเขาเรียกว่าลางเนื้อชอบลางยามันมีทางแก้ ลัคนาราศีตุลเนี่ยราศีอื่นดาวพฤหัสตกมรณะนะ พับคอพับคออ่อนเลย แต่ลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวพฤหัสตกภพมรณะเนี่ยกลายเป็นดี มันแก้กัน นะมันแล้วแต่ราศีด้วย ฉะนั้นไม่ต้องตกใจเพราะพฤหัสอยู่นี่อีกเป็นปี นะจ๊ะ แต่ทิศทางในเดือนนี้เอาเฉพาะเดือนสิงหา เนี่ยโชคลาภความสำเร็จมั่นคง และดาวศุกร์เองก็อยู่ตั้งแต่ต้นเดือนยันนู่นวันที่ถึงยี่สิบเจ็ดอ่ะ เกือบเต็มเดือนอ่ะใช่ไหม สองสิงหาถึงยี่สิบเจ็ดสิงหา ตัวเองก็รับความสำเร็จแบบเต็มเปี่ยมอ่ะ แล้วพอปลายเดือนก็มาเริ่มคิดอ่านวางแผนในสเต็ปต่อไปแค่นั้นเองครับไม่ได้เสียหาย เพราะเดี๋ยวพอเข้าภพวินาศแล้วภพต่อไปคืออะไร ก็คือตัวเองไง เดี๋ยวดาวศุกร์ ในเดือนกันยาก็จะโคจรเข้ามาสู่ราศีตุล สบายสบาย นะสบายสบายไม่ต้องคิดมาก มั่นคงแข็งแรง ฉะนั้นเดือนนี้นะให้เน้นไปที่เรื่องโชคลาภ แต่ไปเน้นในเรื่องของโชคลาภที่มาจากการงานโชคลาภที่มาจากความสำเร็จส่วนตัว แต่ใครที่เป็นนักเลงนักเล่น นะชอบตัวเลข ไม่ห้ามครับ ถือว่ามีโอกาสดีลุยได้เต็มที่เหมือนกัน แต่ก็อย่าไปทุ่มทุนสร้างจนเกินไปนะ โอเคครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ Fast Tech ตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อนอย่าลืมนะ ไลน์แอดนะลด สิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่ามาจากคลิปอาจารย์ตั๋งนะคะ อ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับใส่กระดิ่งถูกใจคำทำนายอยากเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟ พร้อมเพย์นะเบอร์โทรนี้และ คิว อาร์ Code ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลดวงชะตาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนนี้มีแต่โชคได้งานได้ตำแหน่งชัดเจนดูดีคลิปนี้สวัสดีครับ